มาดูทางฝั่งของอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติสิงคโปร์นะคะออกมาแสดงความเห็นค่ะเรื่องของการแข่งขันวันพรุ่งนี้ที่จะเกิดขึ้นนะคะบอกว่าการแข่งขันวันพรุ่งนี้ทีมชาติสิงคโปร์นี่อาจจะต้องเล่นกันแบบดุดันสักหน่อยนะคะดุดันกว่านัดก่อนหน้านี้ที่เจอฟิลิปปินส์ซะอีกเพราะฉะนั้นอาจจะทำให้ได้ใบเหลืองมากสักหน่อยค่ะ ราดอจโก อัฟราโมวิชอดีตหัวหน้าทีมผู้ฝึกสอนทีมชาติสิงคโปร์ที่ทำให้ทีมได้แชมป์ เอเอฟเอฟซูซูกิคัพ3สมัยเขาเชื่อค่ะว่าเกมที่ทีมเก่าของเขาจะพบกับทีมชาติไทยอาจจะมีใบเหลืองออกมาเยอะนะคะมากกว่านัดที่เจอกับฟิลิปปินส์ซะอีกค่ะเพราะถ้าหากว่าต้องการจะหยุดแข้งช้างศึกไทยนี่ก็จำเป็นจะต้องเข้าปะทะหนักกว่าเกมแรกนะคะ
ใช่ครับผู้เล่นไทยนี่มีความสามารถเฉพาะตัวที่ดีหลายคนนะครับทั้งนี้สิงคโปร์เองประเดิมเกมแรกได้ดีนะครับหลังจากที่ต้องเหลือผู้เล่น10
ค่ะ
คนเท่านั้นตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกครับพร้อมกับมีนักเตะโดนใบเหลืองถึง3 คนด้วยกันแต่ก็สามารถยันเสมอฟิลิปปินส์เจ้าภาพไป0-0นะครับและเกมต่อไปพวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับทีมแชมป์เก่าในปี 2014 ก็คือทีมชาติไทยที่เรานั้นถล่มอินโดนีเซียไป4-2ในเกมแรกนะครับซึ่งต้องบอกว่าอัฟรามูชเองเนี่ยอยู่ในการคุมทีมสิงคโปร์ในยุคที่รุ่งเรืองครับสมัยนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเตะสิงคโปร์ที่ส่วนใหญ่จะโอนสัญชาติมานะครับเป็นนักเตะต่างชาติที่โอนสัญชาติมาอยู่กับสิงคโปร์ซึ่งปัจจุบันนี้สิงคโปร์ก็ได้มีการทำในเรื่องของ
ค่ะ
National Academy ซึ่งก็ปลุกปั้นนักเตะเยาวชนจากสิงคโปร์เพื่อดันขึ้นสู่ทีมชาติชุดใหญ่เลยโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
ครับก็บอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่ทีมนั้นต้องเจอกับทีมที่เก่งกว่าหรือว่าแกร่งกว่าเพราะว่าก็เพิ่งเจอมากับญี่ปุ่นในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับบอกว่าเป็นเกมที่ไม่ใช่งานง่ายกับสิงคโปร์นะครับอาฟามิดก็บอกงั้นบอกว่าสิ่งน่ากังวลครับก็คือนักเตะหลายคนนั้นโดนใบเหลืองเกมหน้านั้นต้องมีการปะทะกันมากกว่าเกมเจอกับฟิลิปปินส์แน่นอนบางทีนั้นอาจต้องโดนใบเหลืองมากกว่าเดิมเมื่อต้องทีมที่แข็งแกร่งกว่ากับทีมชาติไทยต้องหยุดเกมรุกให้ได้นะครับก็เคยคุมทีมชาติสิงคโปร์ครับกับอาฟามิดนั้นในปี 2003 ถึง 2012 ครับยาวนานถึง 9 ปีพาทีมคว้าแชมป์ AF ซูซูกิครับ 3 สมัยและเหรียญทองแดงในศึกซีเกมด้วยนะครับในปี 2007 ครับ
โดนใบเหลืองเยอะๆเข้าก็อันตรายนะคะอาจจะทำให้เสียผู้เล่นกลายเป็นใบแดงไปได้ค่ะก็ต้องติดตามนะคะการแข่งขันจะเป็นยังไงวันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับ ครับ